ตรงนี้ที่เก่าเวลาใหม่นะคะ เมื่อหลายปีก่อนป้าเชอเคยมาตรงนี้แล้ว เป็นเหมือนสวนสาธารณะ ที่ให้คนออกมาชมวิว เป็นแหลมเล็กๆนะคะ ให้คนออกมาชมวิว ก็เห็นทิวทัศน์ กว้างดี ก็ ส่วนใหญ่คิดว่าคนก็จะพากันเอารถมาจอด แล้วก็นั่งอยู่ในรถมองชมวิวในทะเลอะค่ะ เพราะส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นใครออกมาจากรถ เพราะว่า อากาศค่อนข้างเย็น วันนี้ไม่เห็นมีนกนางนวล มีแต่นกพิราบอยู่ตรงนี้ ไม่น่าเชื่อเลย เมื่อสามสี่ห้าปีก่อนป้าเชอมาอยู่นี่ แล้วแฟนก็ยังถ่ายรูปป้าเชอกับ กับนกนางนวล แล้วก็เอาไปใส่กรอบไว้ แล้วพอปีนี้ป้าเชอก็ได้มา ถนนริมหาดเนี่ย เขาก็จะเรียกว่าถนน เอ่อ ดัลลัสนะคะ ดัลลัสสตรีท ส่วนใหญ่ก็จะคงเป็นบ้านพวกคนรวย คิดว่าไม่ต่ำกว่า เอ่อ หนึ่งล้านดอลลาร์ขึ้นไป เพราะว่ามันหลังใหญ่แล้วก็ดูสวย ก็ ก็คงเหมือน บ้านทั่วๆไปอะค่ะ ว่าคนรวยก็มีโอกาสเลือกได้ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลกนี้ <laughs> มันนี้อยู่ทางใต้ของวิคตอเรียนะคะ ถ้าเผื่อดูตามแผนที่ เพราะฉะนั้นเดาว่า ถ้าเผื่อทางใต้ของวิคตอเรียก็คือถ้า อยู่ใกล้กับฝั่งของอเมริกา เพราะฉะนั้น ไอเรือ เฟอร์รี่นั้นน่าจะมาจากที่ใดที่หนึ่งในอเมริกา ก็ มองเห็นภูเขาลิบๆไกลๆนั่นค่ะ อันนั้นคงเป็นเรือยอชต์ของใครสักคน